บทนำ เคน ยี่สิบสี่ คืออะไร เคน ยี่สิบสี่ คือหนึ่งในขีปนาวุธนำวิถีพิสัยใกล้ของเกาหลีเหนือที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ขีปนาวุธรุ่นนี้มีลักษณะภายนอกคล้ายคลึงกับ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ATACMS ของสหรัฐอเมริกา ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่า เคน ยี่สิบสี่ อาจพัฒนาขึ้นเพื่อเลียนแบบหรือท้าทายเทคโนโลยีตะวันตกเคน ยี่สิบสี่ ไม่ใช่เพียงขีปนาวุธธรรมดาแต่ถือเป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่มีพลังทำลายสูงและถูกออกแบบมาเพื่อเจาะระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู การออกแบบและสมรรถนะ เคน ยี่สิบสี่ มีขนาดใหญ่กว่าขีปนาวุธระยะใกล้ทั่วไปใช้ระบบยิงแบบรถลากติดตั้งหลายท่อ Tail Transport Erector Launcher ซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธได้ถึง สอง หรือ สี่ ลูกต่อหนึ่งหน่วยยิงออกไปได้ในระยะไกลถึงประมาณ สี่ศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ กิโลเมตร โดยสามารถบรรทุกหัวรบระเบิดแรงสูงหรือหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กด้วยความแม่นยำของเคน ยี่สิบสี่ ถือว่าโดดเด่นมีระบบนำวิถีขั้นสูง ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ เป้าหมายหลักของ เคน ยี่สิบสี่ ขีปนาวุธ เค เอ็น ยี่สิบสี่ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในปฏิบัติการรบระยะใกล้โดยเฉพาะการโจมตีฐานทัพศูนย์บัญชาการหรือสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารในเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นซึ่งอยู่ในระยะยิงขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถถูกนำมาใช้ในการโจมตีครั้งแรกหรือ First Strike เพื่อลดกำลังศัตรูก่อนที่จะเกิดการตอบโต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกาหลีเหนือมีเป้าหมายในการยับยั้งแสนยานุภาพของสหรัฐและพันธมิตร การทดสอบและการสาธิตพลัง ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เค เอ็น ยี่สิบสี่ ได้ถูกนำมาทดสอบหลายครั้งโดยเฉพาะในช่วงที่มีความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ภาพจากดาวเทียมและสื่อของเกาหลีเหนือแสดงให้เห็นถึงขีปนาวุธที่พุ่งขึ้นจากพื้นดินด้วยความเร็วสูงแสดงถึงพลังการยิงและระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพแต่ละการทดสอบยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพของเกาหลีเหนือว่าพวกเขายังสามารถพัฒนาอาวุธที่ทัดเทียมกับชาติมหาอำนาจได้ ความกังวลของนานาชาติ เค เอ็น ยี่สิบสี่ ไม่เพียงเป็นภัยคุกคามเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออก แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนต่อทั่วโลกเกี่ยวกับความสามารถของเกาหลีเหนือในการพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธขั้นสูงการที่ประเทศหนึ่งสามารถพัฒนาขีปนาวุธนำวิถีที่ทรงพลังขนาดนี้ โดยไม่อยู่ภายใต้ข้อตกลงควบคุมอาวุธระหว่างประเทศทำให้เกิดความกังวลต่อเสถียรภาพและสันติภาพในระดับโลกโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความสามารถในการติดหัวรบนิวเคลียร์ของขีปนาวุธรุ่นนี้ ข้อวิเคราะห์ เคน ยี่สิบสี่ ในสมรภูมิอนาคต นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าเคน ยี่สิบสี่ อาจกลายเป็นขีปนาวุธที่ถูกนำมาใช้จริงในกรณีที่เกิดสงครามเต็มรูปแบบหรืออาจถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการทูตด้วยความสามารถในการโจมตีแม่นยำและความเร็วในการยิงที่สูงเคน ยี่สิบสี่ อาจสามารถทะลุผ่านระบบป้องกันของเกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งฐานทัพของสหรัฐในญี่ปุ่นได้ภายในไม่กี่นาทีซึ่งจะส่งผลร้ายแรงต่อความมั่นคงในภูมิภาค บทสรุปอาวุธแห่งยุคใหม่ เค เอ็น ยี่สิบสี่ คือเครื่องหมายแห่งความก้าวหน้าในยุทธศาสตร์ทางทหารของเกาหลีเหนือเป็นขีปนาวุธที่แสดงถึงความตั้งใจของผู้นำเกาหลีเหนือในการยกระดับอำนาจทางทหารไม่ว่าจะเป็นในเชิงรุกหรือเชิงป้องกัน เค เอ็น ยี่สิบสี่ กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบันโดยเฉพาะในบริบทของการแข่งขันทางอาวุธและความมั่นคงระหว่างประเทศ ปิดท้าย แม้ เค เอ็น ยี่สิบสี่ จะเป็นเพียงหนึ่งในหลายขีปนาวุธของเกาหลีเหนือแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าอาวุธยุคใหม่มีบทบาทอย่างมากในการกำหนดแนวทางของความมั่นคงและการเมืองระหว่างประเทศโลกจำเป็นต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการพัฒนาอาวุธชนิดนี้ เค เอ็น ยี่สิบสี่ เกาหลีเหนือขีปนาวุธนำวิถีข่าวต่างประเทศอาวุธนิวเคลียร์